พลังงานไม่จำกัดแบบที่เราเห็นกันในคลิปเนี่ยมันมีจริงไหมนะครับเดี๋ยววันนี้มาแพร่มให้ฟังครับคือต้องบอกว่าเป็นเรื่องยอดฮิตที่คนส่งมาถามผมตลอดเวลาเลยนะครับแต่จริงต้องบอกว่าผมก็ไม่อยากออกตัวว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยผมว่าโลกเราเนี่ยอนาคตอะไรมันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับถ้าเทคโนโลยีมันไปถึงนะแต่ก่อนที่เทคโนโลยีจะถึงจินตนาการก็ต้องถึงก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีจินตนาการขึ้นมาแล้วนะครับก็อย่าไปปิดกั้นว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับอาจจะเป็นไปได้ในอนาคตนะครับแต่วันนี้เนี่ยเราคุยกันเป็นเคสเคสแล้วกันนะครับเคสยอดฮิตเคสหนึ่งเนี่ยที่ส่งมาถามก็คือรถแล้วก็แม่เหล็กนะครับหลายๆคนก็น่าเคยเห็นนะครับคือปกติเนี่ยถ้าเรามีรถ1คันนะครับแล้วเอาแม่เหล็กหรือแผ่นเหล็กอะไรไปติดไว้ข้างหน้ารถนะครับแล้วเราเอาแม่เหล็กก้อนใหญ่ๆก้อนหนึ่งเนี่ยไปไว้ข้างหน้ารถเนี่ยครับมันก็จะดูดรถมาใช่ไหมครับแล้วพอเราเลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยปรากฏว่าเราก็จะลากรถให้มันดูดตามแม่เหล็กเราไปเรื่อยๆถูกไหมครับทีนี้จินตนาการก็มาแล้วนะครับเอ้าอย่างนี้เราก็เอาแม่เหล็กนะครับติดเป็นคานไว้กับรถนะครับห้อยมาข้างหน้านะครับเหมือนกระดูกล่อหมาครับแล้วก็ให้รถมันวิ่งดูดตามแม่เหล็กไปข้างหน้าเรื่อยๆอย่างนี้ก็วิ่งไปได้ตลอดกาลพลังงานไม่จำกัดหรือเปล่านะครับขอแวะไปเรื่องแรงก่อนนะครับเรื่องแรงเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจารย์หลายๆคนเนี่ยใช้อธิบายเคสเคสนี้นะครับแต่ผมจะแพร่มแบบง่ายๆเลยนะเพราะว่าไม่งั้นมันจะไม่แตกแรงอะไรวุ่นวายเยอะแยะไปหมดนะครับเอาแบบที่คนทั่วไปเข้าใจได้นะครับพูดง่ายๆเลยก็คือว่าแม่เหล็ก2ก้อนเนี่ยมันดูดเข้าหากันครับแม่เหล็กก็ดูดรถเข้าไปไอ้ตรงรถมันก็ดูดแม่เหล็กกลับเข้ามาเหมือนกันนะครับต่างคนต่างดูดนะครับแต่ในเคสเนี่ยมันมีตัวแปรสำคัญครับนั่นก็คือคานครับซ้ายดูดขวาขวาก็ดูดซ้ายต่างคนต่างจะต้องวิ่งเข้าหากันแต่ดันมีคานมายึดตรงกลางไว้ครับต่างคนต่างก็เลยไปไหนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นสรุปว่าระบบเนี่ยผลลัพธ์ออกมาก็คือมันจะหยุดนิ่งนั่นเองนะครับภาษาฟิสิกส์ขึ้นมาหน่อยเขาเรียกว่าแรงมัน balance กันหมดนะครับมัน cancel กันหมดนะครับรถมันก็อยู่นิ่งๆครับจนกว่าจะมีการใส่พลังงานแบบที่เมื่อกี้พูดนะครับเพิ่มเติมเข้าไปมีการใส่แรงเพิ่มเติมเข้าไปเช่นการที่เราเอามือเข้าไปยึกแม่เหล็กออกมานิดนึงนะครับรถมันก็ขยับตามออกมานิดนึงครับเพราะว่าแรงมันไม่ balance แล้วนะครับเพราะเรามีการใส่แรงใส่พลังงานของมือเราเข้าไปนะครับแต่ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่นิ่งๆไม่มีการใส่แรงใส่พลังงานเข้าไปรถมันก็จะกลับมาอยู่นิ่งเหมือนเดิมนั่นเองนะครับ